ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม ผักที่เราปลูกในถุงดำนี้นะคะ ก็น่าจะ ต้องการพื้นที่เยอะกว่านี้นะคะ เราก็เลยมีไอเดียว่าจะมาย้าย ลงในกระถางหรือว่าเข่งตรงนี้นะคะ ที่เราถอนต้นโหระพาออกนะคะ เพราะว่า เป็นเชื้อราเนาะก็ ก็จะปลูกลงใน กระถางหรือก็ใน เข่งแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ก็ย้ายมาปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใช้ดินเก่าปลูกเลยค่ะ ก็แค่ย้ายจากถุงดำนะคะ มาลงใน กระถางแล้วก็ในเข่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ ปุ๋ยนิดนึงค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ดีกว่าปล่อยไว้ในถุงดำค่ะ นี่เลยนะคะ ต้นผักกาดดอกนะคะ หรือว่ากะหล่ำดอกที่เราย้ายลงมาใน กระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเจริญเติบโตนะคะ ใบเขียวสวยนะคะ แล้วก็ ออกดอกแล้วนะคะ ส่วนต้นแรกนะคะ กระถางแรกเนาะ แล้วก็ที่สองนะคะ แล้วก็ นู่นเลยค่ะ กระถางใหญ่แรกๆ กระถางอันแรกนู้นนะคะ จะเป็น หัวโคลาบี้ค่ะ ส่วนสามต้นกลางนะคะ ก็จะเป็น กะหล่ำดอกนะคะ อันนี้ก็กะหล่ำนะคะ ค่ะก็มาอัปเดตผักที่เราย้ายจากถุงดำนะคะ มาลงในกระถางบ้างนะคะ วันนี้ก็ นี่เลยได้ผลผลิตแล้วนะคะ ก็จะมีแบบ สองต้นแรกนี้นะคะ จะเป็น โคลาบี้นะคะ แล้วก็สามต้นถัดมาก็จะเป็น กะหล่ำดอกนะคะ กะหล่ำดอกก็ออกดอกแล้วค่ะ แต่ก็จะออกดอกใหญ่ไม่เท่ากันนะคะ ต้นสุดท้ายก็จะเป็นโคลาบี้นะคะ ค่ะก็ด้านนี้ก็จะเห็นหัวโคลาบี้ชัดนิดนึงนะคะนี่ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รดน้ำตอนเช้านะคะ อันนี้ก็ออกดอกเหมือนกันนะคะ แต่ออกดอกเล็กๆอยู่เลย ค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตผักที่เราย้ายลงในกระถางนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็จะรดน้ำแล้วค่ะ ค่ะก็จะขออัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ย้ายมาลงในตะกร้าที่ใหญ่ขึ้นก็ได้ผลผลิตดีนะคะ นี่เลย ค่ะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ